มานะครับช่วงสนามปล่อยของนะครับอย่างที่สัญญากันไว้ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะมาตรวจ
เฮ้
demo ทางบ้านนะครับแล้วก็แขกรับเชิญขาประจำของเรานะครับสวัสดีครับพี่โจคร
สัวัสดีคร
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
มากันอีกแล้วครับผม
เอาละฮะวันนี้พร้อมไหมครับที่จะมาตัดสินแล้วก็ให้คำแนะนำน้องๆ
พร้อมครับพร้อมมาก
พร้อมนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เพลงแรกกันเลยดีกว่าครับเพลงอะไรครับพี่ปอ
เพลงแรก ชื่อเพลงว่าคนเดียวในใจนะครับมีการ
ๆเดียว
featuring กันแล้วนะครับ LIL'BR featuring กับ S'LEMON ครับจะเป็นไงไปชมกันไปฟังกันครับ
เธอชอบถามว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนเธอชอบถามว่าฉันนั้นรักเธอมากเพียงใดฉันตอบได้เลยว่าฉันรักเธอคนเดียวและไม่เคยคิดที่จะเลี้ยวไปมองใครทุกสามเวลาฉันก็มีแค่เธอไม่เคยจะคิดและไม่เคยคิดถึงใครเลยข้างในหัวใจจะมีเธออยู่เสมอและรักของเราไม่มีจืดเพราะฉันมีน้ำตาลคอยเติมจะมีแค่เธอคนเดียวในใจเพราะฉันนั้นก็ไม่ต้องการจะมีใครจะมีแค่เธอคนเดียวในใจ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 จะมีแค่เธอคนเดียวในใจเพราะฉันนั้นก็ไม่ต้องการจะมีใครจะมีแค่เธอคนเดียวในใจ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 เธอน่ะชอบนะเข้ามาเช็คในเฟซในไลน์แล้วก็มาถามว่าคน
โอ้
โอ้โหเป็นไง
ดีเว้ย
เป็นวันนี้เรารู้สึกเราชอบย้ำมากเลยอ่ะเมื่อกี้6ใบอันนี้ในใจในใจ
วันนี้เป็นวันแห่ง
ย้ำกันไปเรื่อยๆเป็นไงครับเนื้อเพลงนี้
การย้ำ
ชอบครับชอบชอบชอบเลย
ดูวัยรุ่น
วัยรุ่นแล้วก็ เข้าใจง่ายแล้วก็เล่ามารู้เรื่อง
ครับ อืม
แล้วก็ขนาดเป็นเหมือนจะแรปนิดๆก็ยังได้ยินเนื้อ
ครับ อืม
ทุกท่อนทุกความเข้าใจหมดแล้วที่สำคัญ
ครับ ครับคือฟังทัน
ใช่ที่สำคัญคือ ได้ใช้ประโยชน์จากชื่อเพลงเยอะมาก
จากชื่อเพลง เต็มเหนียวเลยพี่โจมาซัดเลยเอาสิ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องแล้วมันง่ายเห็นไหมครับ
ครับผม
คือเพลงนี้มันก็เพราะด้วยเมโลดี้ก็สวย
อืม อืม
ดนตรีก็อาจจะเป็น loop นิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่าแนวนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เออ
แล้วก็เสียงร้องก็มีสไตล์ดี
อืม
ผมว่ามีการเบิ้ลเสียงมีการใช้เทคนิคการร้อง
ดับบิ้ง
ใช่ดับ
ครับ
ก็ผม ไม่รู้จะติอะไรเลยครับ <laughs> ผมชอบครับผมชอบแล้วก็มีการเล่นคำ
<laughs> โกงโน้ตเล็กน้อยแต่น่ารักแต่น่ารัก
มีการโกงโน้ตนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่ามัน ให้อภัยได้เพราะว่าอาจจะเป็นดีไซน์ของเขา
อ่า ครับผม
แล้วก็การหยิบเรื่องการที่เล่าเรื่องดีเลย
ครับ
เพราะว่าท่อน verse 2เนี่ยมีการบอกว่าเธอชอบ
อืม
เข้าไปเช็ค Facebook เช็คไลน์อะไรเงี้ยมัน
Facebook Line อะไรเงี้ย
อืม
ดูแล้วก็
ทันสมัยเอาเรื่องราวรอบๆตัวปัจจุบันมาใช้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ทันสมัย ใกล้ตัวดีครับผมก็อันนี้ไม่รู้จะติอะไรเลย
อ่าฮะ ครับผม
ชอบหมดเลยแต่ว่าถ้าจะพัฒนามากขึ้น จะแต่งท่อนแรป
อืม
ผมคิดว่ามันควรจะมี คำสัมผัสกัน
อ
จริงๆไม่ต้องสัมผัสกันเป็นกร8ก็ได้แต่มันจะยิ่งจำง่ายขึ้น
ืม ครับ ครับ
อย่างเช่น เธอน่ารัก ฉันก็เลยอยากจะพัก
อืม
ฉันเลยอยากจะ
อ่า
อะไรเงี้ยสละให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะจำง่ายขึ้น
มันจะคล้องจองแล้วมันจะร้องลื่นปากฟังแล้วมันจำง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คล้องจอง คล้องจองใช่ ใช่ครับ ก็สังเกตดูก็เหมือนกับท่อนแรปตอนแรกเนี่ยเหมือนกับพูดไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับแต่ถ้ามีท่อนที่สัมผัสกันมากขึ้นเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งจำได้ทั้งเพลงเลยเพราะท่อนฮุกเนี่ยยังไงก็
ครับ
ยิ่งดูน่าสนใจ
จำได้ละ
อ่า
เพิ่มขึ้นด้วยนะ
ในใจตอนนี้อยู่ในหัวไปแล้วเนี่ย
ยิ่งสนใจมากขึ้น ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะสมมติว่าถ้าให้คะแนนครับพี่
Power of repetition
จะได้สักกี่คะแนนครับวงนี้
โอ้โห ผมชอบมากผมชอบจริงๆครับผมให้8คะแนนเลยครับ
นี่โห
โอ้โห
ชอบชอบชอบ
พี่โจชอบแนววัยรุ่นครับผม
เจ๋ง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  ครับผม
8เลยนะฮะ
แนวถนัดแนวถนัด
คือ น้องทางบ้านแบบว่ารู้งี้ทำมาแนวนี้ดีกว่าจบนานแล้ว
ก็ไม่ใช่
อันนี้มันต้องแบ่งว่า8คะแนนของแนวนี้นะครับ
อ่า
ก็ต้องแบ่งความ
เพราะว่าถ้าเป็นแนววงหรือเป็นแนวอื่นๆมันก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะครับ
แนว ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเพลงสมมุติว่าเพลงป๊อปเพลงแดนซ์เพลงฮิปฮอปเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ถูกต้อง
อืม
ก็คือ ในแนวของแต่ละแนวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ซึ่ง target หรือความสนใจในแต่ละช่วงอายุหรือกลุ่มคนก็จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ตรงกับโจทย์
ใช่ใช่ ใช่ครับ ตรงกับโจทย์ครับอันนี้ได้8คะแนนในกลุ่ม
อืม
ของ
ของแนวนี้
ของแนวนี้
target ของนี้
แต่ถ้าสมมุติว่าทำมายากเราก็ต้องวัดกับแบบอื่น
อืม อ
ครับผมื
ม
ครับครับ
ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ
ครับผมครับผม
ต่อมาครับเพลงอะไรดีครับพี่ปอ
ชื่อเพลงไม่มีตอนต่อไปโอ้โห
เฮ้ยชื่อคุ้นๆน่ะพลอยกับอาเด่น
อ๋อวงนี้เป็นขาประจำเลยเป็นน้องผู้หญิงที่เล่นกีตาร์ร้องแล้วก็มีคุณอาร์มาเล่นกีตาร์ช่วยอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ผม อื
อ่ะ
ม
รู้สึกว่าจะเคยส่งมาในช่วงนี้แล้วด้วยนะ
ดู ใช่ครับ
โอเคนี่คือเพลงใหม่ของเขานะครับซิงเกิลที่2
ครับ
ครับผมชื่อเพลงไม่มีตอนต่อไปไปฟังกันครับ
สรุปว่าฉันตายตอนจบ บทบาทของฉันต้องจบแล้ว บทบาทที่เธอได้กำหนดไว้ บทบาทของฉันคือคนรัก ที่ถูกเธอทำให้ช้ำใจ ด้วยการเอาเขาเข้ามาในหัวใจ เธอแจกบทคนรักให้กับเขา จะเปลี่ยนบทของฉันให้ผิดหวัง จากคนที่สำคัญ ให้เป็นคนที่เสียใจ ก็คงไม่มีตอนต่อไปกับฉันจบแล้วก็คงต้องจากกันฉันเข้าใจแค่อยากรู้ว่าจะทิ้งกันลงได้ยังไง ก็คงไม่มีตอนต่อไปจากนี้เรื่องราวก็เลยต้องจบที่ฉันเสียใจแค่อยากถามเธอทำร้ายกันลงได้ยังไง อยากรู้
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ชอบฮะเจ๋งฮะ
โอ้โหวันนี้เดือดเดือดทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหได้ของดี
โอ้ เป็นไงครับ
<laughs> ได้ของดีด้วย
เฮ้ยผมชอบจริง
อาจจะต้องติดต่อมาร่วมงานกันแล้วมั้งครับเนี่ย
เฮ้ยผมอยากร่วมงานทั้งสองคนเลยนะจริงๆ
อืม
ทำไงดีอ่ะอยากเจอตัว
อาปานจัดไป
เดี๋ยวพี่ป่านจัดการโยงมาเจอกันหน่อยนะฮะ
จริงจริง พามาเจอผมหน่อยได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำงานร่วมกันได้เพราะว่า
อืม
แนวเมื่อกี้นี้ผมก็
ครับก็ทำอยู่
ทำอยู่ แล้วก็
เออ
อันนี้ก็ทำอยู่
แนวนี้ผมก็ทำอยู่ด้วยนะครับดีเลยแล้วก็
อันนี้ทำมาได้ดีเมื่อกี้ฟังแล้วเฮ้ยโอ้โหเลยนะฮะ
เฮ้ยโอ้โห มืออาชีพเลยครับ
ครับผม
อันนี้ก็ไม่มีที่ติอีกเหมือนกัน
ครับ
คือขึ้นต้นมา strong start เลย
ครับผม
เออ
ขึ้นมาเจอคำที่เจ๋งๆเลยปั้ง
เออ
และไม่มีการผ่อนเลยเล่าเรื่องมาชัดเจนไม่
ตึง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 ต่อเลย
ออกหัวต่อยผมซะแบบ
โอ้โหนัวเลยอ่ะ
ยับนัวมากอึ้งมากแล้วก็
เมโลดี้ก็แบบได้นะฮะ
ได้แล้วก็ทุกอย่างป๊อปหมด
เออ
อืม
โอเคดนตรีอาจจะเป็นโปรแกรมอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
เหลือต้องบันทึกสดนิดนึงโอ้โหออกมาดีแน่นอน
บันทึกสดได้มันแน่นอน เสียงร้อง ชัดแจ๋ว
ครับ
มีดีไซน์มีเอื้อนหน่อยหนึ่ง
อืมอืม
improvise หน่อยหนึ่ง
ครับ
ถือว่าดีมากเมโลดี้จำง่าย
ครับ
เนื้อหาไม่ต้องพูดถึงคือเล่ามาถูกต้อง
อืมชัดเจนเลย A1 พี่คอรัส
แล้วก็ ท่อนฮุกจำ
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับที่ดี
ครับ
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำเพลงป๊อป
อืม
เพลงแบบที่เล่ายากก็ไม่ใช่ผิดอะไรแต่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ
แต่สำหรับที่เราจะยืนอยู่ตรงนี้มันคือเพลงป๊อป
เออ
ครับ
เพลงที่จำง่ายๆใช่ครับ
เพลงที่คนทั่วไปสัมผัสได้มากที่สุด ครับ
อืม
เพลงที่เราจะ ทำให้มันฮิตได้
อือฮึ
คนเอาไปร้องต่อได้
ครับ
ผมว่าตัวอย่าง2เพลงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
แล้วมีการหยิบเอาเรื่องราวของการละครมา
โอ้โห
เออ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 
มีการเท้าคงเท้าความนะครับดีก็ไร้ที่ติเหมือนกัน
ใช้ได้นะ ครับ
ครับ
สอบผ่านครับ
วันนี้อึ้งเลย
วันนี้
อ่ะให้คะแนนเท่าไหร่ดีครับพี่โจ
วงนี้ผมให้8คะแนนเหมือนกันโอ้โห
โอ้โห
อีก2คะแนนที่เหลือคืออยากให้พัฒนาเรื่องของดนตรี
อืม
เรื่องของ sound เรื่องของ
ครับ
การดีไซน์ดนตรีมากขึ้น
ครับ
เพิ่มเข้ามา
คือถ้าตรงนี้อุ้มพวกทำดนตรีแล้วก็อุ้มพวกเนื้อร้องทำนองไว้ได้ดีเนี่ยผมว่า perfect เลยนะ
perfect เลยครับแล้วก็อยากเจอตัวด้วย
แล้วเมื่อกี้มันยังดูแข็งๆไปนิดนึงเรื่องของแบบโปรแกรมใช่ไหมครับ
ยัง ก็ร้องช่วย
อ่า
แต่ว่ากองยังแข็งไปหน่อย
ครับผม
อืม
ครับผม ก็อยากเจอตัวจริงๆไงก็ติดต่อมาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเรานัดเจอกันก็ได้แล้วเดี๋ยวอาจจะได้ร่วมงานกันนะครับ
ครับ อืม
โอ้โหวันนี้สายแข็งทั้งสองสายครับยินดีด้วยฮะ
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โหนี่ครั้งแรกเลยผมก็เพิ่งเคยเจองาน
ครับผม
ฟังดีฟัง
ยอดเยี่ยม
นะฮะ
ดีครับ
มากๆครับ
จริงๆเราเห็นเขามาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่แบบว่ามีการร่วมสนุกกันเขาก็ส่งเพลงมาตลอดนะครับแล้วก็เป็น
ฟังดีเลย
อืม
ผู้ชนะได้มาร่วมสนุก
อืม
ครับ
แจมกับศิลปินจนก็ไม่ได้หยุดทำนะครับก็ทำกันมาตลอดนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีสำหรับสิ่ง
อืม
ครับ
ที่เดินทางมาแล้วแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่ท้อแท้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับพลอยกับอาเด่นนะครับที่ส่งเพลงมาให้เราฟังกันด้วยนะครับ
โอ้ช้างเผือกช้างเผือก
ครับผมถ้าโชคดีคงจะได้ร่วมงานและไม่แน่วันหนึ่งอาจจะได้มานั่งสัมภาษณ์กันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เห็นแล้วนะฮะว่าเฮ้ยความตั้งใจของเรานะครับ
ครับผม
ครับ
อย่าเก็บเอาไว้ฮะมีฝีมืออย่าเก็บเอาไว้มาแชร์ให้พวกเราได้รู้กันนะครับในช่วงสนามปล่อยของอย่างนี้แล้วไม่แน่อาจจะได้มีโอกาสมาร่วมงานกันครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ที่ช่อง 10 และ 133 หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 76 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี